โซอยู่ทง อ้ายหมดคำเว้าคันเจ้าสิหนี มื้อนี้บ่เป็นตาอยู่ หัวใจหดหู่มันบ่ฮู้อาการ บ่อยากปากกับไผ ย้านคนเว้าใส่ให้เจ็บช้ำ บ่จำคำเตือนไผ บ่ ถึกหลอกจนเข็ดสุดท้ายเสร็จน้ำตา โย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 สุนโยสันโยไซโยยี ปกตกลงส่งใจ
<laughs> พยายามมาก
อะไรโกหัวเราะทำไม
พยายามจะร้องเพลงจีนเหรอคะ
พยายามร้องเพลงจีนเขาใช่ผมไม่ใช่พยายามร้องเพลงเขาผมร้องเพลงจีนตั้งแต่ต้น
อ๋อ
อ้าว
แล้วหนูเป็นคนจีน
อ้าว แล้วคุณดูตาผมสิ
<chuckles> ดูตาไหน ตากุ้งยิงเหรอคะ <laughs>
<laughs> อะไรเขาเรียกว่าตาจีนแบบนี้น่ะ
อ๋อ ตาจีน
เออผมมาจากเมืองไหหลำไหหลำใช่แล้วคุณคิดว่าผมร้องเพลงอะไรตะกี้
โอ้ ย ฮะ อ๋อ ไหหลำ ตอกมัดใจ
ตอกมาโอ้โหมันตอก
นั่งโกโซอยู่ทง
โอ้โหหน้าจีนขนาดนี้มันอะไรตอกตอกเป็นคนไม่ใช่ค้อน
อ๋อ โอ้ โทษที โทษทีนะหนวด ท่านโทษที
สวัสดีเพื่อนๆนะครับน้าหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็
วิ
น
ว วันนี้น้าหนวดพามาดูอะไรคะ
วันนี้น้าหนวดพาอ๋อดูเหยียบลูกกันตั้งแต่โตนะกันจะตีด้วยดิ ว้าว
<laughs> โอ้ย โทษทีลูก โอ้ <laughs>
วันนี้น้าหนวดพาพี่ๆมานะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ค่ะ
นะครับแล้วพาพี่ๆมาใน ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคันไทยแล้วเศร้า นี่เห็นไหมโกแต่ก่อนตรงนี้เป็นทุ่งนา
ค่ะ
เป็นทุ่งนาลุกล้างแล้วเราก็ไม่ได้ค่อยได้ทำนา
ค่ะ
เคยทำแล้วไปขายข้าวแล้วมันไม่พอซื้อข้าวกิน
ใช่ <laughs> ร้องเลยนะคะ
พี่เชื่อไหมเดี๋ยวประวัติผมเนี่ยมันยาวมากเลยเรื่องการทำนาหลังจากนั้นน้าหนวดก็เลยเปลี่ยนความคิดว่า
ค่ะ
เราจะไม่ทำนาแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่เราจะทำไว้เล็กๆน้อยๆเพื่อกินนะแต่ไม่ได้ทำไว้ขายแล้วนะเพราะว่าผมขายข้าวปีเดียวแล้วหลังจากนั้นผมหลาบเลยแล้วก็ไม่เคยขายอีกเลย
ค่ะ อืม
อ่าแต่ว่าวันนี้ที่น้าหนวดจะพามาเนี่ยก็คือจะพาพี่ๆมาดูนี่ลูกของน้าหนวดนี่ไงปริง
วิว
ไอ้หนูดูดิดูดิ
โอ๊ยน่ารักมากเลยดู
ดูเออ
ดูกอดกัน ดูกอดกัน <laughs>
<laughs> ดูเวลาพ่อมาปุ๊บเนี่ยเขาจะพี่ดูพี่ดูเห็นไหมเขาจะรู้สึก นี่นะ
ไหนทำสิ
นี่
<laughs> นั่น Spiderman แล้วนะคะ
นี่ เห็นไหมนี่ นี่คือไม้ป่า
นี่คือ ไม้ป่า
พาไปดูไม้ป่าที่น้าหนวดปลูกไว้ ตอนนั้นก็จะเดือนประมาณเดือน
กรกฎา
กรกฎาจะเข้าสิงหาแล้วตอนนั้น
อืม
อ่า เนี่ยฮะ ตอนนี้เขาก็เริ่มโตแล้ว มีทั้งที่โตแล้วก็ที่ไม่โตเนี่ยนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ตะกี้คือ อันนี้ลูกพยุง
ลูกพะยูงนี่โตกว่าเพื่อนเลยเนาะน้าหนวดเนาะ
ใช่ ลูกพยุงโตไวมาก แล้วได้มาต้นแค่คืบเดียวคุณคิดดูระยะเวลา
อา
แล้วแล้งดูดินดิ
นี่
นะฮะ
ดูความแห้งแล้ง
แล้งมากนะครับ แต่ลูกพยุงนี่ รอดทุกต้นแล้วไม่มีต้นไหนที่อันนั้นเลยนี่ไม่ได้มาแต่งเดี๋ยวผมจะมาแต่งอีกทีหนึ่งจะแต่งกิ่งล่างๆออกนะครับ อันนี้คือลูกพยุงนั้นเลยนะนี่ต้นเนี่ยเขาจะขึ้นตรงขึ้นเอียงขึ้นอะไรอันนี้เราผมไม่ซีเรียสนะเพราะผมต้อง
ให้เขารอดก่อน
เพราะผมต้องการที่แค่ให้เป็นป่า ให้เป็นพื้นที่สีเขียว
แล้วก็ปลูกปลูกใกล้ ๆ กันอย่างงี้เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับปลูกใกล้ยิ่งใกล้อีกนี่ซ้ำเติมได้อีก
น้าหนวดจะซ้ำอีกนะ
ซ้ำอีกนี่มาดูเนี่ยฮะที่ผมบอกว่าพยุงในตัวไวเนี่ยเห็นไหมนี่ต้นนี้จริงๆแล้วเหมือนกับไม่รอดอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยเขาสูงแค่นี้นะตอนที่เอามาเนี่ยนี่แค่แค่แค่เนี้ยเห็นไหมเป็นข้อน่ะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ขึ้นมาใหม่
แตกยอดใหม่ขึ้นมา
ปักไม้ไว้เพราะว่ากลัวคนเหยียบ
อื
เพราะเหมือนกับเขาเหมือนกับเขาตายแล้วแต่ว่าจริงๆเขาทิ้งใบเฉย
ม อืม
เนี่ยครับพยุงไปเดี๋ยวไปดูด้านโน้นกันด้วย
ค่ะ นี่ก็คือลูก
เห็นนะครับ
ๆ ที่น้าหนวดปลูกเมื่อเดือนกรกฎาปีที่แล้ว
ใช่ฮะ
รวม ๆ ก็ประมาณ เก้า เดือนเนาะ
ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนเนี่ย อันนี้ประดู่
ประดู่
อันนี้ลูกประดู่
ค่ะ
ลูกประดู่นี่กองทัพเรือ
<laughs>
<laughs> อันนี้ลูกแดงแดงนี่อ่าอันนี้ลูกกันเกามันปลา
ค่ะ พื้นที่เล็ก ๆแต่ก็ว่าปลูกได้หลายชนิด
หรือว่าน้ำเต้า
แล้วก็ได้หลายต้นเลยนะคะนี่
เชื่อผมเถอะปลูกมาเถอะนะครับ
อืม
อย่าไปคำนวณเยอะคำนวณเยอะคิดเยอะไม่ได้ปลูก
ใช่ ใช่ ถ้าเราปลูกชิด ๆ กันแบบนี้ อนาคตปัญหาเรื่องหญ้า เรื่องอะไรก็ไม่มีด้วยใช่ไหมน้าหนวด
มันไม่มีอยู่แล้วฮะหญ้าไม่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือความชุ่มชื้นมันจะชุ่ม
อา แล้วน้าหนวดก็เอาผักบุ้งมา
ผักบุ้งขึ้นมาจากสระฮะ
เพิ่มความชุ่ม ชื้น
พอพอพอช่วงช่วงที่ถ้าพอมีน้ำเนี่ยผักบุ้งมันก็เขาก็จะวิ่งลงน้ำเนี่ย
<chuckles> อ๋อ
เนี่ยฮะ
ปลูกเป็นแถวยาวมาเลยเนาะน้าหนวดเนาะ
ใช่ฮะ อันนี้ลูกตะเคียนนี่จริงๆแล้วก็คือแม่ตะเคียนนะฮะนี่แม่ตะเคียน
ตะเคียนน้าหนวดก็สวยนะคะ
สวยอยู่ฮะนี่ตะเคียน
อันนี้
อันนี้เอ่อน้องยาง
ยางนา
อ่านะอันนี้ปูปูนี่
ปู่พยอม
ปูปู่พยอมทำไมเรียกปู่รู้ไหม
เพราะว่า
พ่อของพ่อผมชื่อพยอม
อ๋อ
อ่า
คุณปู่พยอม
นี่ปู่พยอมอันนี้ปู่นี่ ปู่ก็สวยนะเชื่อไหมว่าตอนนั้นทำท่ารอดแร่ไม่รอดแร่นะน้ำหลวงก็เลยต่อน้ำมาจากพูดจากบ้านเนี่ยนะเนี่ยมาเกือบ
ค่ะ ต่อสปริงเกอร์ให้เลยนะคะ
เกือบสี่ร้อยเมตรนี่ผมต่อมาคุณรู้ไหมนี่
รักลูกมากเลยนะคะเนี่ย
<laughs> แต่ว่าน้ำไม่ได้พอนะก็คือประทังอะนะฮะพอได้ประทัง
แต่ว่าเขาก็แตกยอดใหม่ได้ในช่วงที่น้าหนวด
ใช่ฮะ
ต เติมน้ำมาให้เขา
ใช่ คือถ้าสมมุติว่าเขาผ่านฝนเขาเขาผ่านปีแรกไปได้ถ้าเขาอยู่ถึงจนถึงฝนปีปีต่อมาเนี่ยเขาสามารถจะปีหน้าไม่ต้องใช่อะไรแล้ว
ค่ะ สบายแล้ว
ใช่ครับนี่นะฮะ อันนี้น้องน้องอะไรนี่ นี่
น้องยางนาผสมกับน้องอุทุมพ
<laughs> น้องอุทุมพรนี่น้องพรพร
ร น้องพรเก่งมากเลยนะหนวด รู้สึกตอนนั้นน้องพร
อืม
น้าหนวดจะโรย ๆเมล็ดลงไป
อืม ใช่ฮะอันนี้น้องพรเนี่ยไม้เมล็ดแล้วโตไวมากนี่ เห็นไหมครับ
นี่
นี่น้องพร
กลายมาเป็นป่าร่วมกันกับเขาเรียบร้อย เสร็จสรรพ <laughs>
เป็นผ่าได้หมดนะฮะ นี่อันนี้น้องยางนานี่อันนี้น้องยางนาที่ปลูกก่อนน้องที่ปลูกตอนฝนเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ปลูกตอนที่ฝนตกตอนนั้นผมปลูกกลางฝนเลยนะแถวยาวไปเลยโกดถ่ายไปดูดิ
ค่ะ
เห็นไหม นี่อันนี้ปลูกกลางฝนส่วนมากไม้เนี่ยที่ผมปลูกเนี่ยผมปลูกตอนฝนตกนั่นเลยคือฝน
ป๊าด สวยงามมากน้าหนวด
คุณรู้ไหมว่าทำไมปลูกกลางฝนมันมันได้เปรียบไหนรู้ไหม
เขาก็ได้กินน้ำเลย
เออได้กินน้ำเลยความชื้นอยู่ข้างล่างเพราะไม้พวกนี้เขาไม่ได้กลัวน้ำไง สองคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะน้าหนวด
ก็ไม่ร้อนไง
อ๋อ คนปลูกไม่ร้อน
ไม่ร้อนผมปลูกกลางฝนเนี่ยโอ้โหขุดจะขุดเท่าไหร่ก็ได้พลังเต็มไปหมดเลย
<laughs>
นี่
โอเคเลย
อันนี้ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาหาต้นจาน
อันนี้ก็ ต้นแม่เขาอยู่ตรงนั้นนะคะ
นี่ต้นแม่นะครับนะในวันนี้น้าหนวดพามาให้ดูว่าในช่วงที่ขณะที่คนอื่นเขาเล่นสงกรานต์นะครับวันนี้น้าหนวดก็ได้ไม้มาเพิ่มมาอีกร้อยต้น
ค่ะ อาใช่
จะเอามาปลูกในช่วงสงกรานต์นี่แหละ
ค่ะ
นะครับทำไมเราปลูกช่วงสงกรานต์ผมสำหรับผมนะ
ค่ะ
คือผมต้องการความเย็น ที่ ที่ถาวร
ความเย็นที่ลึกซึ้งและถาวร
ใช่ที่สำคัญก็คือเย็นแต่ไม่แฉะ
ค่ะ
<laughs> เข้าใจป่ะ
เย็นแบบไม่แฉะไม่เปียก
ไม่เปียกเย็นแต่ไม่เปียกก็คือ
เย็นชุ่มชื่นหัวใจ
เย็นจากต้นไม้ความเย็นจากต้นไม้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยกันปลูก คนละต้นสองต้นเนี่ยนะในพื้นที่ที่เรามีอยู่เนี่ยต่อไปตรงนี้ก็จะกลายเป็นป่าขึ้นมานะครับเราก็จะมีออกซิเจน ให้กับ โลกของเราถึงแม้ว่าเราจะเป็นพื้นที่แค่เล็กๆน้อยๆนะครับเราเจียดส่วนหนึ่งเนี่ยมาเป็นส่วนที่สร้างออกซิเจนให้กับโลกมนุษย์ของเรา
ให้ตัวเองด้วย
ใช่
ค่ะ
อ่าก็ก็ได้ก็ได้คือได้หมดนะฮะ
ได้หมด
สัตว์ก็ได้อยู่
ค่ะ
แม้แต่เทวดาก็ได้อยู่เนี่ย
อา
ต้นไม้พวกนี้มีเป็นต้นไม้มีแก่นนะครับ
ใช่ ค่ะ
นะฮะวันนี้ก็สงกรานต์ปีนี้ก็ไม่ได้ไปไหนก็เหมือนเดิมนะฮะก็เราก็ทำงานเพราะเรารู้สึกว่าความสุขจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ อยู่ที่ตรงอื่น
ค่ะ
ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นแต่ความสุขมันอยู่ที่ใจเรา
ค่ะ
ถ้าใจของเรารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วเนี่ยไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนนะฮะ เราก็มีความสุขได้
ใช
นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปหาความสุขเพราะความสุขมันอยู่กับเราอยู่แล้ว
่ อา
เทศกาลสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับเดินทาง กลับบ้านไปเยี่ยมญาติเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะฮะก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ นะครับขอให้มีความสุข ทุกๆขณะขอให้มีสติทุกลมหายใจ เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าประมาทนะครับแล้วเจอกับน้าหนวดใหม่อย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย